ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบแล้วกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้คนจะทำการยืนยันและคาดการณ์นักเตะแพ็คใหม่ทั้งหมดนะครับที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับก็เรามาดูแล้วกันนะครับว่า มีแพ็คไหนนะครับที่ยังอยู่กับเรากันบ้าง มีแพ็คไหนที่หมดอายุกันบ้างแล้วก็จะมีแพ็คไหนที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับก็เรามาทำการไล่เรียงดูในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็วันนี้ทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงรับชมกันเลยแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่ได้บอกไปนะทุกคนว่าคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงการยืนยันและคาดการณ์นักเตะแพ็คใหม่ทั้งหมดนะครับทุกคนที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับก็เริ่มไล่เรียงกันที่แพ็คแรกนะครับ สำหรับแพ็คแรกคือแพ็คของ Showtime Young Star ทุกคนสำหรับแพ็คนี้นะครับก็คือยังไม่หมดอายุนะครับเพราะว่าจะอยู่กับเรายาวๆจนถึงวันจันทร์เลยนะครับสำหรับแพ็คที่นำทัพโดยเออร์ลิงเบราฮาแลนด์ทุกคนโคพาเมอร์นะครับแล้วก็นิโก้วิลเลียมนะครับก็คือหมดอายุวันจันทร์หน้านะครับ สำหรับแพ็คที่จะหมดอายุวันพฤหัสนี้คือแพ็คนี้ทุกคนเป็นแพ็คของ Epic European Cup Attacker คนหรือว่าแนวรุกของยุโรปนะครับ ก็มีมาตามนี้เลยผมก็จะหมดอายุไปหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับก็เปิดได้ใครกันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และในส่วนของนักเตะแพ็คใหม่คนนี้ก็ต้องรอดูการยืนยันเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันนะครับว่าตำนานใหม่ๆนะครับจะเป็นใครกันบ้างทุกคนหรือว่าตัวเกมนะครับจะหยิบยกตำนานตัวไหนเข้ามาให้เปิดกันบ้างนะครับเพราะว่าในฐานข้อมูลนะทุกคนเหลืออีกเยอะแยะมากมายเลยครับที่ยังไม่ถูกเพิ่มเข้ามาให้เปิดนะครับสำหรับนักเตะตำนานหรือว่าพวก Epic Showtime นะครับก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าตัวเกมนะครับจะหยิบยกตัวไหนเข้ามาให้เปิดนั่นเองนะครับ ต่อมาในส่วนของ Player of the Week ครับทุกคนสำหรับ Player of the Week ปัจจุบันนะครับก็คือเป็นการวนแพ็กกันทุกคนก็คือมีทั้งหมด สามสิบ ตัว สามสิบ นักเตะเลยด้วยกันนะครับวันนี้ก็หมดอายุเช่นกันวันพฤหัสนี้นะครับ และสำหรับแพ็คใหม่ก็คือเหมือนเดิมทุกคนยังอยู่ในช่วงของการวนแพ็คอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าฟุตบอลโลกฟุตบอลทีมชาติ อันนี้ก็จบไปแล้วทุกคนอ๋อไม่ใช่ฟุตบอลโลกครับผมเป็นฟุตบอลยูโรขออภัยครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลยูโรหรือโคปาอเมริกานะครับอันนี้ก็สิ้นสุดแล้วคนเลยก็ฤดูกาลใหม่ก็ยังไม่เปิดนะครับก็น่าจะมีการวนแพ็กกันเหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะทำการลงรายละเอียดให้เลยกันนะครับว่าถ้ามีการวนแพ็กนะครับจะมีนักเตะคนไหนกันบ้างที่เข้ามาในส่วนของ Player of the Week นะครับก็จะทำการอัปเดตให้ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ต่อมาคือในส่วนของนักเตะแจกฟรีทุกคนก็คือนักเตะไฮไลท์สเปนนะครับอันนี้ก็สิ้นสุดแล้วเช่นกันนะครับทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ได้เปิดก็รีบไปเปิดกันด้วยแล้วกันนะครับ เช่นเดียวกันกับแพ็คของอาร์เจนตินานะครับวันนี้ก็หมดอายุเช่นกันสำหรับวันพฤหัสนี้นะครับก็ใครยังไม่ได้เปิดก็รีบไปจัดรีบไปเปิดกันได้เลยครับทุกคน และต่อมานะครับคือทางฝั่งของ พี โอ ที เอส คนหรือว่า Player of the Season นะครับ อันนี้ก็สิ้นสุดเช่นกันสำหรับวันพฤหัสนี้นะครับสำหรับลีกของกันโชเซเรียอิตาลีนะครับ และในส่วนของนักเตะที่มีมาให้แลกฟรีด้วยไอเทมดาวหรือไอเทมของ Norm Rating Contract นะครับ อันนี้ก็อยู่กับเรายาวๆอีก สอง สัปดาห์เลยด้วยกันนะครับสำหรับนักเตะที่มีมาให้แลกฟรีด้วยไอเทมดาวนะครับ ต่อมาคนเป็นทางฝั่งของนักเตะที่มีมาให้เหมาทุกคนก็คือเป็น Premium Pack นะครับหรือว่า National Pack ต่างๆครับวันนี้ก็เน้นย้ำให้อีกทีแล้วกันนะครับว่าอยู่กับเราอีก หนึ่ง เดือนเต็มๆครับทุกคนใครที่เก็บทองรอเปิดนะครับบอกเลยว่าเก็บไว้ได้ยาวๆเลยนะครับสำหรับแพ็คพวกนี้ และในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีนะคนนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับว่าจะเป็นพวกไอเทมต่างๆพวกไอเทม change deal นะครับไอเทม up level ไอเทม up skill นะครับรวมไปถึงการแจกทองฟรีนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงและแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.